คนดื้อเงียบเดะ เชื่อบ่ทุกคน บ่ดื้อดอก อาจสิมีเป็นบางเที่ยดื้อแต่บ่หลาย หน้าตาสวยมากครับ ขอบคุณนะคะ ฝากเคาะจอให้หน่อยนะ มื้อหยุดก็เหงาคือเก่านั่นล่ะ คารมดับหนึ่ง <laughs> เอ้า บ่แม่น มันแม่นอีหลี สวัสดีครับ น่ารัก สวัสดีค่ะ ไผเข้ามาฝากเคาะจอให้แหน่เด้อ เรียบร้อย คือผ้าพับไว้เนาะน้องหล้า <laughs> อุ๊ย ขอบคุณค่ะ ขอบคุณอุ้มหัวใจค่ะ แม่น ข้อยเรียบร้อยคือผ้าพับไว้นี่อ้าย ด่าคนบ่เป็นดอก แต่ว่าอย่าเฮ็ดให้สูน อ้าว มาขึ้นไลฟ์อยู่นี่ <laughs> เขามาเว้าเป็นหมู่แหน่ สวัสดีค่ะ 450 หัวใจขอให้แล้วเด้อล่ะ อุ๊ย ขอบคุณหลายๆเด้ออ้าย เปิดมาเจอถูกตาถูกใจ <laughs> แม่นบ่ ฝากเคาะจอให้หน่อยนะทุกคน เอื้อยคือขาดงานติ บ่ เอื้อยบ่ได้ขาด บักหล้าน้อยเอื้อยหยุด มื้อหยุดก็ให้หยุดนำเขาแหน่ เฮ็ดแต่งานหลาย อ่านผมแหน่ว่าจั่งใดบักหล้าน้อยของเอื้อย ขอบคุณหัวใจส้มค่ะ ฝนก็คือจั่งสิตก หรือว่าบ่ตก หลงมักเอื้อยแล้ว <laughs> แม่นบ่ โสดและเหงา คนพิมพ์ใช่ไหมโสดและเหงา เจ้าของช่องก็โสดและเหงาคือกันเด้อ ทักได้นะ <laughs> แม่นบ่ ย้อน <laughs> ย้อนให้ดูแหน่ อุ๊ย สิมาย้อนให้เบิ่งจั่งใดอ้าย ถ้าบ่เมาบ่เห็นข้อยเต้นดอก จากที่ผมไปหาเอื้อย มันไกลเดะ เดี๋ยวจะรอไหวบ่ล่ะ <laughs> แม่นบ่ ซั้นห่าสั่งน้ำนี่คือว่าน้ำแข็งละลายหมดแม่นบ่ น่ารักจังเลยครับ ขอบคุณค่ะ เด็กได้สวัสดีครับ สวัสดีค่ะ บ่เหงา มี FC เยอะขนาดนี้ <laughs> แม่นบ่ เหงาคือเก่านั่นล่ะ มีแต่ FC เนาะ คนคุยบ่มีเนาะ สิว่าหยัง ปานนางฟ้ามาแล้ว แม่นบ่ ฝากเคาะจอให้แหน่เด้อ ดื้อเงียบนี่ล่ะน่ากลัว <laughs> บ่ ดื้อเงียบเขาเอิ้นน่ารัก สมุทรปราการไกลบ่เอ่ยว่า ป๊าด บักหลานั่นอยู่สมุทรปราการเลยบ่ คือสิอยู่ไกลแท้ น่ารักขอบคุณค่ะ ขอเป็นคนคุยได้ไหม วาสนาก็สิได้เป็นตาคนคุยนี่แหละเนาะ เอฟชุดนอน สาหร่า <laughs> เอาชุดนอนไปหยังอ้าย ชุดนอนบ่ได้นอนเด้ของทางนี่ ซั้นเดะ น่ารักขอบคุณค่ะ เอื้อยคือว่าเว้าม่วน น่าฟังชื่นใจ <laughs> แม่นบ่น้องกองฝากขอจอให้เอื้อยแหน่เด้อ ครับผม อุ๊ยว่าสิสั่งน้ำซะหน่อย เป็นไรเดอร์ก็อยู่ไกลโพดเนาะ น่ารักขอบคุณค่ะ ผมกะ เอารถไปซ่อม เอาเก็บเงินบ่ทันพออยู่เลยบ่ทันเปิดโต อ๋อ เป็นหยังย้านเจ้าหนี้ไอ้ทวงหนี้แม่นบ่คือไอ้บังน่ะ แล้วบอกว่าเหตุผลที่เลาบ่ใส่รูปโปรไฟล์น่ะเลาย้านไอ้คนทวงหนี้เลาเดะ ดื้อเงียบน่ากว่าทุกเรื่อง <laughs> น่ากลัวหยัง บ่ได้เป็นคนดื้อดอกเว้าไปจั่งซั้นล่ะ เบิ่งหน้าตาแหน่ นี่ เรียบร้อยเว้าน้อยเดะนี่ ถ้าอย่างนั้นมาเป็นลูกไผ่แม่เราไหม <laughs> นี่อีกแล้ว อีกแล้ว คอมเมนต์นี้อีกแล้ว คอมเมนต์นี้อีกแล้ว ปักหมุดประจานกันเด้อ ซุมนิสัยบ่ดีนี่
สิเฮ็ดจั่งใดต้องใช้ดีกรีเป็นหมู่เพราะว่าใจเคยผูย้อนมักผู้บ่าวแล้วเขาเท
บล็อกมันดูนะ
วางใจให้เขาก็เหยียบจน
เดี๋ยวถามมันพิมพ์มาอีกก่อน
ฉีกกันใจ
ซุมบ่ได้หนังสือ
ไปเทเหล้าลงคอ
มันเป็นแมงอิหยังคักหยังแหน่แท้หึ
แต่มาวันนี้คนเอิ้น
ปกติบ่แม่นคนเว้าบ่ม่วนเดะ
กะสร้างเถาะ
ทำงานอะไรครับ อยู่แบรนด์เสื้อค่ะ
เองแสงสองสุรา
แอคเคาท์เปิดหน้ายังบ่กล้าเนาะ
เองเมาแล้วก็มัก
อย่าเกิดเป็นคนเฒ่านักโลกซื่อ
หน้าเวทีหมอล
พู้น 1,500พู้นไป
ำดังไพเราะ
ปล่อยมันน้องหลาตาหัก
เป็น
อย่าให้ค่าคนแบบนี้ ใช่ไหมทุกคน ไม่ได้ให้ค่านะ แต่ขอด่าก่อน รู้แหละว่ามันอยู่ในนี้ อันนี้คือโมโหแล้วใช่ไหม ใช่คุณกิ่งเพชร โมโหแล้วนะนี่ จะเหม็นบ่ได้หนังสือ ถูกคักเด้อ คนสวยของขึ้น <laughs> เราไม่อ่านก็จบ <laughs> เอาไม่ถ้าคอมเมนต์ไม่น่ารักเราก็ต้องอ่านใหม่ทุกคน คนที่เขาน่ารักเขาก็มีตั้งเยอะตั้งแยะ คนที่ไม่น่ารักก็ต้องด่าหน่อย อุ้ย <laughs> ขอบคุณค่ะ อารมณ์ดีแล้วได้หมวกคาวบอยแล้ว <laughs> ไปทำให้อารมณ์เสียละน้อง คนนิสัยบ่ดีอาย คนมันไม่รู้จักให้เกียรติคนอื่นนะ ดีครับ สวัสดีค่ะ บอกมันไป คุยอหย่าง <laughs> อหย่างหน้ามดแดง <laughs> ทำให้คนสวยอารมณ์เสียใช่ไหม สวัสดีค่ะเว้าหยังให้เกียรติหวานใจผมเนี่ยทุกคน จัดการมันให้เอื้อยแหน่บักหลาน้อยของเอื้อย นิสัยบ่ดีเอา คนที่เขาน่ารักน่ารักก็มี พิมพ์มาอีกแหน่ สิด่าให้มึงแหน่ แฮ่งด่าคนบ่เป็นอยู่ ใจเย็นๆครับ <laughs> นี่ล่ะน้องเขาว่าคน แม่นบ่ โมโหแรงสุดก็ยังเรียบร้อย <laughs> อย่าเด้ออย่าเด้อ ศูนย์ดิ อ้ายขายงัวให้ได้เงินครบก่อน เดี๋ยวสิเปิดตัว พู้นเดะ ยืมงัวหน่อยจักโตแหน่อ้าย สิไปขายคือกันล่ะ สิไปซื้อ iPhone 17 <laughs> ตอนนี้16ก็ยังผ่อนบ่ทันได้หมดอยู่ หยุดงานเหรอใช่ค่ะ ทำอะไรครับเอื้อยบ่ได้เฮ็ดอิหยังดอกเอื้อยว่าง เอื้อยมาไล่ด่าคนซื่อๆนี่ล่ะ สวัสดีค่ะ อารมณ์ดี <laughs> อารมณ์ดีแท้หนอ เอาอารมณ์ดีบอกว่าหันหัวแต่ด่าคนเด วัดมียามบ่ายครับ หึ อ๋อหวัดดียามบ่ายครับ เจ้าก็เป็นหวัดเนาะ ข้อยก็อ่านหวัดเนาะ ได้หยังกินบ่ทันได้กินข้าวอยู่ ทะเลเด้อเอื้อย <laughs> ตอนนี้ขาดอยู่ป๊าด500,000บ่อ้าย เก็บเงินไปขอสาวบ่ช่วงนี้ ตั้งแต่ติดตามมาบ่ได้ยินด่าคนเลย <laughs> แม่นบ่ บ่ที่จริงอะข้อยเป็นคนเว้าม่วนเดะ